เนี่ยฮะ มันเหมือนไม่มีแรงฉุดลองฟังอีกทีนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มีเคสเข้ามานะครับก็คือจะเป็นตัว Klx นะครับ230 SM นะครับตัวโมตานนะฮะปัญหาที่เจอก็คืออย่างนี้ครับวิธีการสตาร์ทมัน เนี่ยฮะ มันเหมือนไม่มีแรงฉุดลองฟังอีกทีนะครับ อาการนี้ไม่ใช่เป็นอาการแบตหมดนะครับเพราะว่าแบตเราเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ นะครับเราจากที่เราศึกษามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราแก้ไปพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องเอาเฟืองตัวนี้ออกนะครับ เฟืองตัวนี้จะมีแหวนนะครับเพื่อนๆต้องระวังครับอย่าให้แหวนหายนะ เดี๋ยวเราเอาแหวนออกก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีแหวนด้านใน อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราออก นี่นะครับก็จะเป็น เฟือง ที่มีปัญหานะครับอันนี้เราจะทำการซ่อมชั่วคราวนะครับเพราะว่าเรามีทริปนะครับต้องรีบไปนะฮะ อันนี้สามารถเบิกใหม่ได้นะครับที่ศูนย์ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้จะเป็นการ ซ่อมชั่วคราวนะครับเพื่อจะได้ไปต่อวันนี้นะครับก็คือ เจ้าตัวเฟืองตัวนี้นะครับมันจะมี2ชิ้นครับ2ชิ้นเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นชิ้นนี้กับชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมติดกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาที่รถมันดับดังป๊อกเงี้ย แล้วมันทำให้แรงสถานแรงส่งกลับมานะครับทำให้เฟืองตัวนี้มีปัญหานะครับวิธีการทำชั่วคราวก็คือเดี๋ยวเราจะ เชื่อม2ตัวนี้ติดกันแต่เชื่อมเป็นอาร์คแค่จุดเดียวเดียวนะครับเพราะว่าเราจะทำแค่ ชั่วคราวนะครับเพราะว่าเราสั่งมาแล้วนะอย่างที่บอกอันนี้ทำเพื่อ ให้เราไปต่อได้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะครับโดยการอาร์คแค่นิดเดียวนะครับเหตุผลที่เราไม่เชื่อมทั้งหมดนะครับเพราะว่าเวลาที่รถมันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วมีแรงส่งจากการดับนะครับก็คือแรงต้านนะฮะ พอมันอาร์คตายเงี้ยมันจะไปส่งผลไอ้ตัวเนี้ยมันขยับไม่ได้มันจะไปส่งผลทำให้ เจ้าตัวรถมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา อาร์คแค่นิดเดียวนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆอาร์คแค่จุดเล็กๆนิดเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะ ไปต่อในวันนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้ถาวรนะครับ ก็นี่นะครับเราอาแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรา ทำการฝนออกนิดนึงนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับมันจะไม่โดนตัวเครื่องนะครับเพราะว่าอันนี้มันเว้าเผื่อไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะสตาร์ทเหมือนเดิมไหมครับผม นะครับสิ่ง นี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือนี่ฮะ ผมไปเจียมาแล้วไม่ใช่ไปเชื่อมมาแล้ว มันเกินแหวนมานิดนึงนะครับผมก็เลยไปทำการเจียออกนิดนึงนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหม เจียเพื่อจะให้ใส่แหวนได้พอดีนะครับส่วนอันนี้ถามว่ามันเละไหมก็ถือว่า เชื่อมช่วยใช้ได้เลยครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ควรที่จะข้ามมาถึงแหวนนะฮะแต่อันนี้คือผมเป็นการทำครั้งแรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีฝีมือในการเชื่อมหรือไปให้ร้านเชื่อมมาเชื่อมเขาก็คงจะเชื่อมได้ดีกว่านี้นะครับก็คือแต่ผมก็แก้แล้วด้วยการเจียนะครับอย่างที่บอกครับว่าอันนี้เราสั่งใหม่ไปแล้วนะครับอันนี้คือเราต้องการแค่จะใช้งานในวันพรุ่งนี้นะครับระหว่างที่รออะไรนะครับเพื่อจะให้รถคันนี้ไปต่อได้นะครับเลยใช้วิธีนี้ท้ายที่สุดก็คืออยากให้เพื่อนๆนะครับสั่งเปลี่ยนนะครับถ้ามีเวลาว่างพอก็ เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องมาทำแบบนี้อันนี้กรณีพิเศษเฉยๆกรณีที่เราต้องใช้รถพรุ่งนี้นะครับถ้าอย่าลืมแหวนนะครับมี2ตัวนะครับด้านในกับด้านนอกเดี๋ยวเราประกอบเลยนะครับ ตัวนี้ตอนใส่เนี่ยเราต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเฟืองอ่ะมันจะไปขบกันเราต้องหาจูน ให้มันเข้าพอดีนะครับอย่างเงี้ยเข้าพอดีแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำการ ปิดนะครับอันนี้ ต้องเปลี่ยนปากเกนใหม่ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ถอดนะฮะแต่อันนี้ผม สั่งไปแล้วแหละมันยังไม่มาเดี๋ยวเราใส่นี้ไปก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับไม่ต้องดราม่านะครับไม่ใช่สิ่งที่ควรทำนะครับก็คือปากเกนต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ควรจะต้องซื้อใหม่นะครับกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับถึงทำแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะครับ เทคนิคเล็กน้อยนะครับเวลาที่เราขันเข้านะครับเราจะไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าไฟฟ้าบางทีมันแรงไปอาจจะทำให้น็อตขาดได้นะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆเราไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ระยะปอนด์นะครับตามบริษัทมานะครับมันบอกว่าอยู่ที่12นิวตันนะครับแต่ว่าเราไม่มีนะครับก็คือ12นิวตันมันไม่ได้เยอะนะครับเราแค่ไขตึงมือครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าตึงเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับ น็อตอะ โอเคประมาณนี้นะครับแค่ตึงๆมือนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะใช้ได้ไหม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันเลยนะครับ ว่าจะกลับมาใช้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เป็นไงเพื่อน จำเสียงตอนแรกได้ไหมเดี๋ยวผมย้อนคลิปให้ดู เนี่ยฮะ มันเหมือนไม่มีแรงฉุดลองฟังเรามาฟังอีกรอบ นะฮะอันนี้รถ จูนกล่องมานะครับเครื่องมันเย็นนะฮะ อันนี้ใส่กล่องอะไรนะ Alpha Tech ป่ะไม่รู้นะขอโทษแล้วกันแต่ว่าคันนี้ทำกล่องมานะครับเพราะฉะนั้นต้องบิดช่วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังนะครับว่าจะสตาร์ทเป็นไงครับ เป็นไงครับเสียงจากตอนแรกที่มันเหมือนแบตจะหมดนี่เราไม่ได้เปลี่ยนแบตนะ เนี่ยฮะ มันเหมือนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับว่า ขี่ใช้งานปกติไหมนะครับทริปฉุกเฉินฉุกเฉินจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองขับกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นวิธีการแก้ขัดนะครับให้เพื่อนๆสามารถใช้งาน ชั่วคราวไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ก็ข้อสำคัญนะครับในการเชื่อมนะครับก็คือเชื่อมจุดเล็กๆนิดเดียวนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเราเชื่อมเยอะไปเนี่ยถ้ามันแบบไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลยเนี่ยเวลาที่รถมันป๊อกอีกนะครับเฟืองตัวนี้มันจะไม่หมุนนะครับพอมันไม่หมุนปุ๊บมันก็จะไม่ช่วยผ่อนแรงมันก็จะไปสถานกับตัวเฟืองเครื่องโดยตรงนะครับทำให้มีปัญหาได้นะครับแล้วก็ไม่ควรใช้นานๆนะครับเพราะว่าเชื่อมไปแล้วถึงจะเชื่อมเล็กน้อยก็เหอะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับยังไงของเดิมของศูนย์เนี่ยดีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าวิธีการใช้งานของเราเนี่ยเวลาที่รถมันดับบ่อยนะครับมันเลยทำให้เฟืองสตาร์ทมันป๊อกพอมันป๊อกปุ๊บมันก็ทำการเสียดสีกัน แรงต้านใส่กันนะครับมันเลยเสียผมก็เลยมาบอกวิธีการแก้ไขชั่วคราวแบบนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับเบิกของใหม่นะครับทุกครั้งที่แกะก็คือควรหาปะเก็นหรือหากาวปะเก็นมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ